สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ปุ๊บปั๊บจับแกะนะคะคลิปจับแกะวันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะเหตุของคลิปจับแกะวันนี้เนี่ยเกิดมาจากเราอะเลื่อนดูฟีดใน Facebook แล้วมันไปเจอ มันเป็นโฆษณาของทาง PepsiCo นะคะซึ่งมันเป็นคล้ายๆกับ Gift Box คือซื้อของที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ PepsiCo แล้วมันก็จะมีนู่นนั่นนี่แถมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราสนใจเซตนี้เพราะว่ามันแถมของที่เราอยากได้แล้วก็กำลังตามหาอยู่นะคะก็เลยไหนๆกันนะเราก็เลยแบบไปสั่งซื้อมาซึ่งตัวนี้เนี่ยสั่งซื้อมาจากในShopee ในเพจ Shopee Official ของทาง PepsiCo นะคะ โดยที่เซตที่เราสั่งมาวันนี้ก็คือ เซตนี้ค่ะทุกคนเป็นเซตชาลิปตันไอซ์ทีรส น่าจะเป็นรสแบบคล้ากันมานะคะโดยที่ขนาดของชาเนี่ยอยู่ที่ 445 ml ต่อขวดแล้วก็ของที่แถมมาเนี่ยก็คือกล้องฟิล์มค่ะเป็นกล้องฟิล์มนะเป็นกล้องฟิล์มกันน้ำโอเคเรามาเปิดดูกันนะคะ โดยที่ ผลิตภัณฑ์อื่นๆนอกจากนี้เนี่ยก็จะมี ทั้งที่เป็นเครื่องดื่มแล้วก็ทั้งที่เป็นขนม ส่วนของแถมเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะแล้วแต่ว่าเขาจะแถมอะไรมานะแต่ว่าอันนี้ที่เลือกก็เพราะว่ากล้องฟิล์มค่ะ โดยที่ ชาเขาก็จะมีชามะนาวนะคะชามะนาวได้มา2ขวดแล้วก็อีกอันนึงเป็นชาพีชตัวนี้ก็อร่อยนะเคยตามหาซื้อในเซเว่นแล้วคือหาไม่ได้เลยได้เจอแต่ชามะนาวกับชาที่เป็นกลิ่นซากุระหรืออะไรนี่แหละโอเคค่ะเรามาดูตัวกล้องกัน ตัวกล้องนะคะนี่เป็นตัวกล้อง เซตนี้จะได้กล้องสีเหลืองนะคะมันจะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นกล้องสีเขียวอันนี้เป็นกล้องฟิล์มนะคะกันน้ำ โอเค เขาก็แกะตรงนี้ก็จะเป็นตัวถอดเคสกันน้ำออกนะคะ ก็ โอเคนี่นะตัวนี้เป็นถอดเคสกันน้ำตัวกล้องจริงมีแค่นี้นะคะอันนี้เป็นตัวกล้อง ก็จริงๆคิดว่าเพื่อนๆที่แบบเคยเล่นกล้องฟิล์มกันน้ำอ่ะ ก็จะได้แบบสภาพประมาณนี้แหละนะไม่ได้แบบว่า ดีเวอร์หรืออะไรขนาดนั้นอันนี้ก็ เปิดฝั่งนี้ก็คือเปิดสำหรับ ใส่ฟิล์มนะคะ ตามปกติเลย ก็315 บาทเนาะก็ไม่ได้หวังว่าจะได้ของที่แบบว่าดูหราหมาเห่าคือแค่แบบว่าเอามาใช้ถ่ายเล่นๆสนุกๆเนี้ยก็โอเคแล้วเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสได้ใช้กล้องตัวนี้นะก็จะเอารูปมาแปะให้ดูกันว่าไอ้รูปที่ได้จากกล้องนี้มันประมาณไหนนะคะ โอเคไว้คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วแค่อยากไว้มาทักทายกับเพื่อนๆไว้คลิปหน้าเนี่ยก็ ตั้งใจว่าจะเป็นคลิปจับ test ซึ่งตอนนี้คือมีของให้จับ test เยอะมากนะคะคือเตรียมของว่าจะมีของแจกแล้วก็เอามา test ให้ทุกคนดูด้วยแหละ เผื่อทุกคนสนใจแล้วอยากจะไปซื้อใช้อะไรเงี้ยก็อยากจะมา test ให้ดูก่อนนะคะก็คลิปนี้มีเท่านี้นะคะใครมีข้อแนะนำเสนอแนะติชมเหมือนเดิมค่ะแจ้งกันไว้ได้แล้วก็ช่องทางการติดตามตอนนี้เรามีทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ Twitter นะคะที่ขึ้นให้ทางนี้ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบายค่ะ